ใช่แล้วอ่ะ
อืม
นี่เฮากะพันเนาะ มีซื้อ
ผักใส่
มีซื้อช่วงนี้กิจการหลาย เอาอันนี้ใส่
เรื่องกินต้องเอาป้าไว้ก่อน แจ่วบอกแจ่วแน่
เอาเอาเจียวขมเด้ออันนี้เจียวขม
เจ้าคนวะ
ขม
ขม
อืมเจียวขมแม่น
Yeah.
ว้าว อืมแซ่บบ่
อืม แม่น ค่อยๆเฮ็ดไปหั้นแหละเฮ็ดหยังก็ต้องแบบบาดก้าวน้อยๆไปสู่บาดก้าวใหญ่ๆ มึงหากะเสียบสองสามมื้อนึง
ขนาดหางเสียงยังได้เนี่ยปูนี่
เออ เออโอเคอะไรตุกเฮ็ดนะแบบมันเป็นซีนเนาะมันมันบ่แม่นมันบ่แม่นเอ็นหมดหั้นนะ
เออ เพื่อ อืม แล้วก็ปิ้งง่ายแน่
กินของบางคนนี่แบบยำจนว่าเข้าหมดเป็นปันแล้วเอ็นยังบ่ขาด
แล้วแต่คนมาส่ง เออปูก็ได้เด้อ delivery
<laughs> ไปเดี๋ยวเข้าไปกินสบายดีทุกคน
哎呦，弄的啥呀？
วันนี้มาพบกับซองน้องอูลองซานอีกแล้ววันนี้มาพบกับ
做大那你是没得得啷的弄一
เมจี
来的吹啊。
สบายดี
<laughs> พวกเราหนึ่ง สองสามสี่ก็มีซื้อแต่ว่ามีซื้อหันไปท่าอยู่อ่ะทางพุ่นแล้วเดี๋ยวจะขี่รถไปฮับเอา มื้อนี้เฮาสิไปฉลองฮ้านใหม่ของตุกตาเนาะเป็นหมู่ของน้องอูเองที่เราเปิดฮ้านใหม่
那个那个弄个大呀，这个大，哎，那边，呀，
<laughs> เฮาก็เลยสิไปอุดหนุนหมู่เนาะ
你讲啦，有些哦，没过了，大呀。
เออแต่จีฮ้านตุกกันขายหยังแด่
ปิ้ง
ปิ้งพวก
ตำ
ปิ้งตำเนาะ
โดยเปิดไมค์
พวกปิ้งพวกตำแต่ว่าจะไปกินแป๊บนึงแล้วก็จะกลับ
มันมือคือว่าตุ้ยเถอะ
ฮะ
ส่วนของมือคือตุ้ยเถอะ
บ่ได้ตุ้ยมึงตุ้ยเองจี
บ่เป็นน้ำกล้องมือตุ้ยตุ้ยนะ
เออน้ำกล้องเออเอาเป็นน้ำกล้องกูก็ได้ปะ
กล้องกล้อง
อ่ะมีอันตุ๊กตาฮะเราเปิดฮ้านใหม่เนาะเฮาก็เลยสิ
เจ้าว่าเป็นน้ำเจ้าอันเนี้ยกล้อง
สนับสนุนเด้อเด้อ
ไป สนับสนุนหมู่เนาะเปิดฮ้านใหม่ไปอุดหนุนหมู่บ่ได้ไปกินฟรีได้ไปซื้อกิน
บ่เพิ่นขายตุกขายไม้ละพันแต่ว่าเขาไปซื้อแม่นสองไม้
<laughs> แล้วก็ ไม้ห้าร้อย <laughs> สองสองไม้พันกีบบ่แม่นละแล้วก็
<laughs> สองไม้พันกีบ
บ่ฮู้ว่ามีอาหารหยังแด่แต่ว่าถ้าไปเบิ่งอยู่อัน
ยูทูบเนาะ
<laughs> หามึง
ทานเลย
ถ้าไปเบิ่งอยู่ฮ้านของตุ๊กว่ามีหยังแด่แล้วเราค่อยไปเบิ่งกัน
ไป
ไปกับ นี่ไอ้หนุ่มสองคนก็คือเป็นหมู่น้องอูเอง บ่มีไผอยากเข้ากล้องกับกูเลย
นี่คราวนี้ฮัลโหลไปเด้อ
<laughs> เฮลโล เดี๋ยวว่าแต่ว่ามีซื้อหันไปท่าอยู่ทันทางพู้นแล้วเดี๋ยวจะไปฮับเอาเราเราไปเวียกน้อยหนึ่งมีซื้อนี่เวียกหลายนะมีซื้อนะ
อู้
โอ้
อู้
เวียกมึงละเอ้าเอาน้ำกูเลยสูเออ
นี่
<laughs> ลืมน้ำ
เห็นบนแล้วนี่บ้าพร้อมกันเลย
อ่า ทีแรกฮั่นน้องอูถึกพรีเซนต์บทถึกวันที่สิบสี่เนาะแต่ว่าเขาเจ้าเปลี่ยนมาให้น้องอูเป็นวันที่สิบสอง <laughs> ไวกว่าเก่าอีกแต่ว่ามื้อนี้อ่ะไปเฮ็ด PowerPoint อีกน้อยหนึงจะแล้วแล้วแต่พอดีมันหมดเวลาก่อนเพราะว่าหอสมุดก็จะปิด
ยังยังมูปิดจามเลย
<laughs> เพราะว่าเขาฟ้าวไปกินนะ
ปิ้ง
ไปกินปิ้งฮ้านตุกเด้เพราะว่าถ้าไปค่ำก็นี่จะเฮ็ดในเฮาเมื่อเฮือนซ่าเด้ก็เลยแบบว่าเมื่อห้องซ่าหั้นนะก็เลยแบบว่าอยากไปไวมาไวสินะโอเคเฮาไปเจอกันอยู่ฮ้านตุกเลย
วายเป็นนะ
<laughs> ตุกปิดหน้าปิดตาขนาด
อย่าเจ้าลืม
<laughs> เฮามาฮอดฮ้านตุกแล้วเนาะขายปิ้ง ขาย จี เอ็น
กินทางไหนนี่
อันนี้เป็น
ไม้ละพันกีบเจ้า
ไม้ละ
ไม้ห้าร้อยบ่ได้หรอ
ไม้ละพันกีบ
ไม้มันดี
อย่าไป
เอาอัน เอาเอาแต่ไม้แล้วบ่เอาสิ้นหั่นนะบ่ได้หรอ
<laughs>
เอาแต่ไม้บ่เอาสิ้นไม้ห้าร้อยบ่ได้หรอ
โอ้ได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 ้
เออ
จัด
เอ
<laughs> ซื้อแต่ไม้นะบ่กินซีนนะ
อแม่ละ เออละห้าร้อยก็ยังบ่ขายโอ้
เผอิญรวยเด้ซีน
ขาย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 
กินซีนตลอด
บ่อยากโกงลูกค้าเด้
เอาเดี๋ยวลูกค้าอยากโกงเด้
ตุกหากก็เปิดฮ้านใหม่ ตอนฮับฝนกระตกมาเลย <laughs> อันนี้เป็นหอหน้า หลังหอพักซีเกม อันนี้เป็นหอพักทราย
เออเออถูกแล้วก็ เอาไว้
ฝนตกมาเอ้า อันก้องเม่งไปฮับมีซื้อแล้ววะ
นึ่งไข่ซื้อ
อืมเดี๋ยวถ้าตุกปิ้งของกินแล้วก่อนเนาะค่อยเข้าไปกินเข้าไปนั่งได้บ่
นั่งก็ได้ปะ
เอาเป็นหนังในไหม
เออ เข้าไปนั่งในท่าเดี๋ยวค่อยถ่ายก่อน ตุกเฮ็ด PowerPoint แล้วแล้ววะ
แล้วเลยเด้
อืม PowerPoint ได้
เออ
โอ้ แล้วไวแท้
ยังแต่สิอธิบายเหอะอืม หน่อย
อันนี้ยังบ่เฮ็ดบ่แล้วซ้ำหากับเฮ็ดบทที่สาม
เออ
แล้วเมื่อเด้เขาน่ะเขาเจ้าน่ะ
เออปั่นมาแม่
เมื่อวานนี้กูแลนได้แลนมามึงว่าฮู้บ่
เออแต่ว่ายังเห็นหน้าปกอันผิดอยู่ก็เด้
อืม
แก้ละติ บ่ได้แก้เลยว่าย่ามันเลยวะ
ตัวจะกูแต่แล้วตั้งแต่ป้องกันแล้วจังหืออีหนอดแปลง
เออ อืม นี่ก็มีมามาซื้อ ตุกหากะเปิดฮ้านมื้อนี้มื้อทำอิฐว่าตุก
มื้อที่สอง
มื้อที่สองเออเมื่อวานนี้เนาะมื้อที่หนึ่ง เมื่อวานบ่ได้มาเมื่อวานยังบ่ได้มาโรงเรียน
เบิดเลย
อันนี้ไปส่งกับเจ้าอ่ะอันนี้
เออ
ตอนนี้เรากำลังสิเรียนจบแล้วก็เลยซอกอีหยังเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นอันก็คือขาย จี เอ็น
โอ้หัวหน้าห้องแถวมา
จี เอ็น ห้อยล้าน ตุ๊กตาห้อยล้าน เอาเว้าแท้ได้นี่เฮ็ดได้รวยได้แท้ได้นี่ จ้า รู้สึกสิขึ้นพรีเซนต์แล้วรู้สึกแบบตื่นเต้นนะ
กูแล้วแบบโล่งอกมาที่ได้พรีเซนต์ละ
มึงโล่งอกสิพรีเซนต์
เออ
กูบ่ได้กูสิโล่งอกอันสิพรีเซนต์แล้วกูแฮงอุกใจอย่างไดพู้นแหละ ย้านอาจารย์แบบยิงคำถามมาแบบรัวๆๆๆๆๆๆ
ซื้ออีหยัง
ฮะ ปิ้งมาทำแม่จีนนะ
มันเหลือกันแล้วไหม
เอาเอาเลือกเอารถนะ
มาเอาเอาเท่าไหร่
เออ
เอาประมาณร้อยล้าน
<laughs> เอาร้อยล้านเลยเนาะมีแต่เศรษฐีมา คีโมใหญ่ขนาด <laughs>
ร้อยล้านจะเอาเลขศูนย์ออกหมด
เอาเลขศูนย์ออกหมดเหลือแต่พันกีบ
เออนี่น้องเชีย
เลือกแม่จี ให้แม่จีเลือก
อ๋ออยากได้ตู้นี้นะซื้อใส่ก็
<laughs> อีฮานี่มึงมามึงอยากได้แต่เครื่องมัน <laughs>
งามเนาะ ว่าน้ำที่ยังของยาไปอ่ะโอ้ก็มังยังของยาก็มัง
เฮ้ยกูกูมักกินอินหลายกว่ากินกินตีนกินเตอ
เอ็นเอ็นอยู่ใส่นี่ปะ
เออนี่บ่แม่นเอ็นเตี้ยนี่
อันนี้แหละ
เออวะเอาไหม ปิ้งรถ
ก็น้ำที่ยังของยาเนาะเปล่าจีโต้
มันก็สิแบบ
สิบไม้เป็นบ่
นี่มีลูกค้ามาซื้อแล้ว
เอาเซาอันเลยเนาะ
ฮะ
เซาเลยเนาะ
เออเอารถ เอาซาวอันก่อน
สอง
ไม้ละพันกีบซาวอันกะ
สี่
ราคาตกอยู่
สิบห้าสิบหกเจ็ด
แปดสิบบาทเนาะว่าเงินไทยเนาะ ประมาณแปดสิบบาท
เก้า
อืม ซาวไม้
ตุกเซาเอ็ดบ่ได้ว่ะเซาพันน่ะ
<laughs> มันก็จะต่อมันไล่
อ๋อ เอาอันนี้ อันนี้แม่น
ก้นไก่
ก้นไก่
ตูดไก่
มึงบ่กินเหรอ
บ่ค่อยมักเว้ยกินอันคันมักเอาโลด
โอ้
นี่
เขาเก่าหาใหม่มันบ่
อันนี้ยานั่นกุ้งมิ่งกินบ่ได้
เตอไก่ เออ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 แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าเราเป็นนามสกุลย่างอยู่
เออ
เฮากินแล้วเฮา
บ่แม่นตับเด้
บ่แม่นเหรอ
เตอเด้
ว่า ให้เราเลือกกินเอาเนาะ
เอาอันนั้นแสดงว่าอันนั้นเป็นเป็นเตอว่ะ
กูว่าก็ใช่อย่างเราไปจอยก็ไม่นอนไรอ่ะ
บ่แม่นตับนะเป็นเตอนะ
เบลอเบลอ
เตือกกับ
เตอ
หัวเจ
หัวใจ
เตอ
เออหัวใจบ่มีวะ
หัวใจ
มีมีมีปนกัน
เออคันฉันมีปนกันเฮากินบ่ได้
เออบ่เอาบ่เอาบ่เอาซั่นนะ
บ่บ่มันนั่น มันไหวไหวปนกัน
บ่บ่บ่อันนั้นกองเม่งกินบ่ได้
เออ
ไปไปบ่บ่เอาบ่เอา
อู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 
เอากูละปิ้งให้เฮา
เออเออ
อูคำพูดดีนะ
โอ้ยค่อยก็หาฮู้เรื่องตอนพวกเจ้าเว้าหั่นแหละ
เรื่อง เออ
จะเป็นอย่าง
สกุลอ่านามสกุล
อ๋อนามสกุลหันว่ากินบ่ได้
นามสกุล
อย่างตระกูล
เออเนาะ
จักละเออละเราสูงเขาเจ้าถือว่านามสกุลอย่างเราบ่ให้กินหัวใจหัวใจอีหยังก็อย่าบ่ให้กิน
นั่นน่ะตระกูลอย่างนั่นน่ะกินบ่ได้
แต่ว่าสำหรับกิน
เขาเจ้าถือหั้นนะ
ยังแต่กระดูกบ่กิน
เขาเจ้าถือ
สำหรับ
กูยังแต่ขนกูนะกระดูกกูก็กินค่ะมันอ่อน
แห้งเกิน
<laughs> แห้งเกิน ปิง หอมห่วยๆ ตุกรู้สึกจั่งใดมาเฮ็ดธุรกิจนี้ตุก
ไม่หลาย
รู้สึกเมื่อยหลาย
บ่มึงบ่ต้องฟังนะรู้สึกเบิกเบิกบานตื่นเต้นหลาย
<laughs> เมื่อยแด่นะเพราะว่า
ที่น้องได้ทำงานในหน้าที่นี้
แล่นหลายอย่างเนาะ ตอนเช้าถ้าว่าอัน
เปิดร้านใหม่เดี๋ยวนี้รู้สึกเมื่อยหลาย
ถ้าอันถ้าป้องกันบดแล้วตอนสิเฮ็ดของกินซุปไข่ตอนเช้าแม่นบ่
แม่น
อืม
ถ้านักเรียนเขามาก่อน
ก็ได้เนาะ
อืม
ตอนเช้าก็ได้ตอนแลง
มาหลาย
แม่นๆ
ก็ได้
ตรงนี้ยัง
โอ้กูว่ามึงเฮ็ดในนี้คือมึงสิบ่ไปอยากไปซอกเวียกเฮ็ดแล้วนะเชื่อกูโลด
เออคันมันพอได้ก็เฮ็ดแบบนี้ไปก็โอเคสิเป็นเด้อเฮ็ดอิหยังก็หาเงินคือกันอืม
อันนี้เงินเป็นมื้อเนาะ อันนั้น
เงินเป็นมื้ออันนั้นเงินเป็นเดือนอันนี้เราเฮ็ดหลายเราก็ได้หลายเฮ็ดน้อยเราก็ได้น้อย
เดือน
เก็บอธิบายเลย
มื้อหนึ่งเฮ็ดจักไม้
ห้าหกร้อย
เอาหกร้อยอ๋อ
โอ้ ห้าหกร้อยไม่ก็ห้าหกแสน
อืม
แต่ก็ไม่รู้ว่าเทียบไม่ได้หรอก
อ๋อ
เออ
มื้อนี้ได้แต่สามร้อยสามร้อยสี่ร้อยเนาะประมาณนั้น
อืมก็ได้แล้วเด้
อืมแม่นค่อยๆเฮ็ดไปหั้นแหละเฮ็ดหยังก็ต้องแบบบาดก้าวน้อยๆไปสู่บาดก้าวใหญ่ๆ
เทียบนั่นเก่ง
มึงหากะเสียบสองสามมื้อนึง
ขนาดหางเสียงยังได้เนี่ยกูนี่
เออ เออโอเคอะไรตุกเฮ็ดนะแบบมันเป็นซีนเนาะมันมันบ่แม่นมันบ่แม่นเอ็นหมดหั้นนะ
เออ ว่า มันก็ปิ้งง่ายเนี่ย
กินของบางคนนี่แบบยำจนว่าเข้าหมดเป็นปันแล้วเอ็นยังบ่ขาด
อยากแต่คนมาส่ง
เออกูก็ได้เด้อ delivery
<laughs> ไปเดี๋ยวเข้าไปกินทางในก่อนตอนนี้ จี เอ็น เอามาเลยเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมูน้องอูเอง
มึงเว้าหยังก็ปิ้งเอ็น
จี เอ็น ปิ้งเอ็นวะ
ปิ้งเอ็นบ่แม่น
เอาปิ้งกับปิ้งสนะกูเอิ้นจี
ยังไงอยากก็ว่า
แล้วก็
แต่อยากกูให้เดียเดี๋ยวไปตัวเละเดี๋ยวไปตัวไปรถสามไปจะกี่มึง
มีซื้อมา
มึงเชียร์
คนเหลียวคอเลยวะ <laughs> ตัวเดี๋ยวก็เลี้ยงเปี้ยได้เลยเหรอตัวเดี๋ยวก็เลี้ยงเปี้ยได้
นี่อันน้ำเจียวอืมแต่แซ่บน้ำเจียวตีน้ำเจียวแซ่บนะ
rồi rồi rồi
น้ำเจียวเพียนี่อืม
นี่เพียอืมเอ้าลองจอเขา
นั่งหัน
นอกจื้อ
เออกองเม่งเบิ่งนี่เด้อ
โอ้เสียดูได้เบิดต้องไทยหน้าเขาได้
เป็นหยัง
เบอร์เข้าเลย
โม
โอ้บ่มีไผฮู้จักดอก
<laughs> หมูจักเดียวเบอร์เข้าเลย
ได้ได้เสียค่าเงิน
เออบ่เป็นหยัง
ได้เสียค่าหน้าอีกอะ
มันเจียวเพีย
นี่เจ้าเพียเดี๋ยวซิมก่อนมีซื้อหากลับมา
อืมอุ้ยวะเอาสองอันได้ปะ
อืมแซ่บอ่ะ
อืมพักเหรอนอกเลยกว่า
เบิ่งได้กองเม่งมันมีมันมีหัวใจนะ
หลวนน้ำหรอ
เออ
โอ้นั่นว่ะ
ก็ใส่อะเนี่ยอีจานชื่อ
ต้องโป๊ะลงเหรอ
เดี๋ยวผู้ใดผู้หนึ่งเว้าเว้าประวัติให้ฟังได้เป็นหยังผู้ชายมงย่างจังค่อยกินหัวใจบ่ได้กองเม่งเป็นหยัง
บ่ฮู้คือกัน
อ้าวคำตอบที่กูได้
ถามซื้อเนี่ย
มีเสื้อเป็นหยัง
I am don't know.
อ้าว
เอา
โอ้โหเป็นมงวือเนาะ
เอาจิ
มีข้าวอยู่เขาจะนั่น
มัวจิ
ก็ไม่ซื้อชัวร์
เออ
แจ่ว
ซื้อเอาเอาอีกอันหนึ่งบ่
จ็อกเกอร์ เออโอ้
ซื้อก็เอาจากจอ
ปนกันแซ่บบ่
แซ่บ
อืมบอกเลยฮะ
ไม่ซื้อยา
เอาให้น้อยนี่นะมันซื้อกินได้
อืมเอาไหม
เอาไป
บอกบอกให้เอามา
อืม
ก็มันที่รู้อ่ะ
เอ้ยเอาขอเจียวอีกถ้วยหนึ่งเนี่ย
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงให้เยอะ
ใจเจ้างานไปได้ดีบ่
เออ
ตอนนี้ได้แล้ว
ร่ำรวยร่ำรวย
แต่
ตุกกำลังปิ้งขายวันนะตุกเนาะ
พักแล้ว
มาดูจะตายอ่ะ
อย่าอย่ารอผมพูดกัน
กองก็สิมืดมืดดับมืดมืดบ่มืดแด่บ่มืดแด่
เดี๋ยวกินแล้วก่อนจึงตำนี่
เอาหน่อยอาจารย์นี่จี
เอาเจ้าเจ้า
โอ้ยอาจารย์
เจ้าเจ้าหวานเจ้าเจ้า
เอาเจ้าหวานก็ได้
เจ้าหวาน พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เป็นตาเกมเบียร์เนาะ
ใช่ป่ะ
อืม
จีเอ็นนี่แล้วก็เอาพักนี่พันแล้วก็จำแจ่วแซ่บกว่า
แซ่บ
<laughs>
กว่าเราได้ก็เถาอ่ะ
อืมยะ
ไอ้สายคล้ายแต่ลอง
เสียมันยา
กินกับข้าวก็ได้เนาะ
อืม ลืมเอาเข้ามาถึง
<laughs>
ต้องให้น้ำนึงทำไมเขาบอกให้มากินด้วยคะนี่
อืมครับ
เดี๋ยวก็มาใช้ฮะ
เออใช่ได้ย
ไปนะ
อะไรวะ
อืม
นี่เฮากะพันเนาะ มีซื้อ
ผักใส่
มีซื้อช่วงนี้กิจการหลาย จะเอาอันนี้ใส่
เรื่องกินต้องเอาป้าไว้ก่อนแจวบอกแจวแน่
เอาเอาเจียวขมเด้ออันนี้เจียวขม
เจ้าขนมา
ขม
ขม
อืมเจียวขม
เจ้าขม
แมน
เอียน่ะเจ้าขม
ว้าว
เจ้าขม
อืมแซ่บบ่
จ้ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจ้าขมอันนี้มันอย่างเขาจะใส่อย่างแน่นอน
อืมผักเป็นตาแซ่บ
ตัวเจีย
นี่ก็จะใส่อันใส่อันเติกใส่บี
ดี
ที่มีซื้อกินป่ะนี้มาอู้ดำเรื่องนี้
บี
มา
จังไดแซวกินบ่จ่ายเงินก็ได้วะ
สิหมดแล้วว่ะเอามีตีนไก่แด้
มี
อุ้ยห่ากะฮู
บ่ทันเสียบ
เออเตอไก่อุ้ยตาย
เสียบ
หมดละติ้งเดี๋ยวจักหน่อยน้องอูกับสิมือละติมือตีนอันปิ้งตีนไก่
อืม
อันนี้เป็นหน้าทางหลังหอพักคนก็สิหลาย
เวียดนามไม่ขาดแล้ว
เอ้ยหน้าไหมคะล่ะ
เห็นแต่
จักหน่อยเดินน้องอูกับสิมือละเพราะว่ามื้อนี้น้องน้องตุ๊กเปิดร้านเป็นมื้อที่สองก็เลยมาถ่ายคลิปแล้วก็มาอุดหนุนน้องตุ๊กพร้อม
เมื่อวานเปิดเครื่องมือ
เออเมื่อวานเปิดเครื่องมือเดี๋ยวมื้อหน้าจังมื้อใดอ่าป้องกันบทแล้วจังมาฉลองใหม่ <laughs> มื้อใดป้องกันบทแล้วจังมาฉลองใหม่ปิ้งตีนไก่
เซฟโคมีมาขายแล้วแต่ยัง
เฮ็ดทีละน้อยก่อน
ว่า ก็หันแหละ คอยไปทีละเล็กทีละน้อย
อืม อีซื่อ <laughs> อีซื่อนี่กินอิ่มแฮง ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปจ่ายเงินให้ตุกก่อนเดี๋ยวไปนับเงินจ่ายเงินให้ตุกก่อนแล้วจะค่อยมาถ่ายตุกอีก บ๊ายบาย
มันมาเด้อ
บ๊ายบาย เดี๋ยวไปส่งมีซื่อก่อนเดี๋ยวไปส่งมีซื่ออยู่ห้องก่อนแล้วเดี๋ยวอูกลับห้องเลย
มีซื้อหันงามล่าว่ามีรถขี่
<laughs> เดี๋ยวบ๊ายบายกล้องก็ได้เมื่อยทุกคน ตอนนี้น้องอูก็มาฮอดห้องแล้วเนาะ <laughs> มาฮอดห้องแล้วเมื่อกี้ไปส่งมีซื่อก่อนไปส่งมีซื่อแล้วกะมาห้องเลย เมื่อนี้กันน้องอูก็ไปห้องสมุดเพื่อไปเฮ็ด PowerPoint เกี่ยมวิจัยเออเกี่ยม present แต่ว่าอ่าน้องอูฮันปกติแล้วน้องอูถึงวันที่สิบสี่เนาะ present เนาะแต่ว่าตาตารางมันเปลี่ยนใหม่มื้อนี้น้องอูเลื่อนถึงมาเป็นวันที่สิบสองถึงวันพุธอาทิตย์หน้าก็เลยเร่งหนักแด่หน่อยนึงเดี๋ยวจะได้เอาอ่าบทเดี๋ยวจะได้เอา PowerPoint ไปเสนองานให้อาจารย์ที่ปรึกษาเพิ่นเบิ่งอีกว่าเป็นแนวใดหั้นนะ <sighs> เมื่อยมื้อนี้ก็ไปอ่าเลิกเรื่องจากที่เลิกอ่านไปเขียนอ่านไปเฮ็ด PowerPoint มาแล้วก็ไปอ่าน กิน กินอ่า จี เอ็น กินปิ้งเอ็นอยู่หาน้องตุ๊กเนาะน้องตุ๊กเปิดใหม่มื้อนี้เป็นมื้อที่สองแล้วสินะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องอูเด้ออ่าประมาณทิศนี้หรือว่าทิศหน้าน้องอูอาจจะบ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องเพราะว่าน้องอูเกี่ยมจะ present แล้วแล้ววันพุธหน้าน้องอู present แล้วก็เลยอาจจะบ่ได้ลงคลิปต่อเนื่องแต่ว่าจังไดน้องอูก็สิแจ้งทุกคนตลอดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปให้น้องอูเด้อบ๊ายบาย